คาถาบูชาพระศีวลีนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะศีวลีจ่ามหาเถโลเทวตาระปูชิโตโสรโหปัจจยาทิมหิอัหารวันธามิตังสัาศีวลีจ่ามหาเถโลยักษะเทวาภิปูโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหาวันธามิตังสาัสา สีวลีเถระคุ่นางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตาระปุชิโตโสโลหปปจายาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสโลหปปจายาธิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตาระปุชิโตโสโลหปปจายาทิมีอังวันธามิตังสธา <laimed Marvin> <abort> สีวลีจ่มหาเถโลยักษะเทวาพิปูโตโสโลหปัจยาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพะวันตุเมสีวลีจ่มหาเถโลเทวตาระปูชิโตโสโลหปัจยาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีจ่มหาเถโลยักษะเทวพิปูโตโสโลหปัจจยาทิมีอังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพะวันตุเม ขอให้มีโชคลาามีเงินไหลนองทองไหลมาขอให้ร่ำรวยขอให้สมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการหัวใจพระศรีวลีนาชาลิติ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 นาชาติาชาตนาชนชานชาลตาชาลิติชารต ชาหมายถึงการขวนขวายในการงานมีความขยันหมั่นเพียรรีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทําให้ผู้อื่นเดือดร้อนตีหมายถึงว่าใดว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความข้างต้นที่กล่าวมาแล้วล่ำรวยล่ำรวยเฮงเฮงปังปังเงินไหลนองทองไหลมาสาธุสาธุสาธุ